ไก่ทอดมันไก่ทอดหาดใหญ่เลยนะ แต่ว่าไม่มีหอมเจียว ดมแลที่หอมไหม <laughs> ดมไก่แลที่หอมไหม หอมไหมลูก พี่เชอหอมไหมคะ อยู่กับหลานสาว น่าจะไก่ทอดกรุงเทพนี่แหละนะ กินอาหารตามพีระมิดนี่กำลังบ่นว่าโทรศัพท์เริ่มสีเพี้ยนๆแล้ว ติวหน่อยติวหน่อยติวเด็กสอบหน่อย เด็กป.1จะสอบ ขอบคุณนะคะ มากินไก่มากินไก่น้อง อะไรนะน้องขวัญเงินน้องขวัญเงิน ขวัญเงินเป็นแมว เป็นแมวของพี่ชนะของป้าชนะ love love นะคะ ป้าชนะจ๋า เดี๋ยวติวอันนี้ไปด้วย เด็กตอบคำถามหน่อยค่ะ เส้นเวลา มีคำบอกเกี่ยวกับ วัน เช่น วันปีใหม่ วันแม่ วันพ่อ เป็นวันสำคัญ ใช่ไหมคะ นอกจากบอกวันสำคัญแล้ว ใช้บอกวันเดือนปี ใช้เตือนความจำ บอกวันสำคัญ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับช่วงเวลาในอดีต ในอดีตเปลี่ยนแปลงได้ไหม ไม่ได้
ไก่เอาไม่ใช่
ในอดีต
ข้าวบ้าน คืนไปกินข้าว
ข้อนี้เขาไอ้นั่นมานะเขาหลอกเรามานะ เปลี่ยนแปลงได้เสมอเนี่ยไม่ใช่ แต่ถ้าในอนาคตนะเปลี่ยนแปลงได้ เอกสารใดที่นักเรียนอายุ 15 ปีจะต้องพกติดตัว เมื่อต้องติดต่อกับทางราชการ เอกสารอะไรคะ เอกสารอะไรคะเด็กๆ หลอกข้าวเหนียวก่อนข้าวเหนียวอยู่บนโต๊ะนู้น คนนั้นน่ะกินไก่แล้วตอบได้ไหม ถ้าหนู15 ปีหนูจะไปติดต่อราชการหนูต้องใช้บัตรอะไรคะ บัตรอะไรคะ เอามัวแต่อ่านภาษาไทยภาษาไทยยังไม่สอบวันจันทร์นะ ภาษาไทยสอบวันที่16โน่17โน่ คล้ายๆบัตรของพี่ลี่เลยอะบัตรประชาชน ต้องใช้บัตรประชาชนติดต่องานราชการ เต้นเต้นมากินข้าวเหนียวไก่ อุ้ย แล้วเด็กคนนี้ก็ไม่ยอม เก็บเศษอาหารที่ตกที่พื้นนี่วิชาประวัติศาสตร์นะเนี่ย สังคมประวัติศาสตร์จะคล้ายคลึงกัน เนี่ยสังคมสอนให้อยู่กับสังคม เก็บขยะได้1ชิ้นไม่ใช่ของเราเราก็ไปทิ้งใส่ถังซะ ส่วนศาสนา ก็มีเจ้าชายสิทธัตถะ คุณธรรมแบบพระราหุล ติวหนังสือให้เด็กไปด้วยนี่พุทธสาวก สามเณรบัณฑิต มาตามาตามาตากินข้าวแล้วอ่านหนังสือแล้ว ที่สอบวันไหนนี่น้อง น้องกำลังเพลิดเพลินกับภาษาไทย ภาษาไทยเขาไม่ออกสอบวันพรุ่งนี้วันจันทร์เขาสอบวันที่15เอาบทดอกสร้อยหน่อยแล้ว ไก่เอ้ยไก่แจ้เสียงดังขัน เนี่ยอยากจะพูดให้มันถูกซะหน่อยหาหนังสือไม่เจออีกแล้ว ขอยืมหนังสือหน่อยจะมากินไก่อ่านหนังสือไปด้วยได้ไหม มีไหมไก่แจ้อยู่ในวรรณคดีลำนำมีไหม มีด้วยเหรอ รีบกินข้าวกินไก่กินไก่กินไก่ทุกคนทุกคน ช่วงนี้กทมฝนตก
นี่บทที่สี่
ฝน
เมื่อกี้หนูอ่านบทที่สาม
บทที่3ออกสอบเปล่าล่ะเขาออกสอบบทไหนย่าเขียนไว้ข้างหน้าปกอ่ะ ขออีกเล่มหนึ่งได้ไหมอ่ะ ขอวันภาษาพาทีหน่อยค่ะ ขอบคุณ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 ที่มากินไก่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 ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวอยู่ใน ข้าวเหนียวก็อยู่ที่โต๊ะ ย่ากินอิ่มแล้วนี่ เช้ามาจะมีกับข้าว2ชุด <laughs> ชุดนี้ชุดมาใหม่ ชุดนี้น่าจะกินถึงเที่ยงแล้วเราหัวยุ่งเลยแน่ตาย่านี่ ฝนตกไม้ภูเก็ตน้อง เพื่อนเพื่อนแหละตา กินข้าวแล้วแหละฟุ้นกันนะ อู้ ขอบคุณมากน้องอู้ น้องอู้ลงแล้วเหรอเมื่อกี้พี่ย่าเพิ่งไปเฝ้าบ้านน้องอู้น้องอู้นี่ขยันขยัน เนาะ บางทีย่าไม่ค่อยได้ติดตามฟังเปิดไอ้นี่ไว้แต่ว่าปิดจอดยาวค่ะแล้ว